แล้ววันเนี้ยค่ะ เขาก็เลยรีบมาแบบเคลียร์พื้นที่ เขาว่าถอนหญ้าไปแล้วนะทุกคนเมื่อวานเนี้ยถอนหมดเลยอะหมดตรงนี้แหละอืมวันนี้เขาก็เลยต้องมาพรวนดินค่ะ เพื่อเตรียมที่จะปลูกผักใช่ไหมคะอุ้ยนี่กล่องผักเขาเด้อแม่เขาหว่านแล้ว ทุกคนใบกะเพราค่ะ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศค่ะ เพราะแม่กว่าจะปลูกก็หูกว่าจะขึ้น นี่ค่ะ มันก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ <laughs> เป็นเวลาบ่ายสามโมงแดดเปรี้ยงๆนะคะ คือวันนี้เอ็มจะมาช่วยแม่เขาแบบพรวนดินค่ะ เพราะว่าแม่เขาจะปลูกผักแล้วนะคะ เขาเตรียมจะปลูกผักแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เขาก็เลยรีบมาแบบเคลียร์พื้นที่ เขาว่าถอนหญ้าไปแล้วนะทุกคน เมื่อวานเนี้ยถอนหมดเลยหมดตรงนี้แหละอืมวันนี้เขาก็เลยต้องมาพรวนดินค่ะ เพื่อเตรียมที่จะปลูกผักใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เอ็มก็จะมาให้ดูต้นสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ แม่เขาเด็ดเด็ดหญ้า <laughs> ถอนหญ้าไปแล้วส่วนหนึ่ง โอเค นั้นเราเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะฮะ นี่ อันนี้เอ็มซื้อมาให้แม่ <laughs> มะเขือยาว <laughs> อันนี้มาจากไทยเลยนะ อืม แล้วก็เป็นสลัดทะลึกค่ะทุกคน แตงกวาแล้วก็ฟักทอง แล้วก็มีนี่ด้วยนะ อุ้ยนี่กล่องผักเขาเด้อ แม่เขาหว่านแล้ว ทุกคนใบกะเพราค่ะ <laughs> มีพริกด้วยนะ มีพริกด้วย เออ แม่ก็ปลูกพริกให้ด้วย เขาก็หว่านไปสุดเลยนะแม่ อืม อืมอืมน้ำไม่ค่อยไหลค่ะ แม่เขาชอบนะ เวลาแบบปลูกผักกินเองค่ะทุกคนค่ะ ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้แบบสวยงามอะไรมากแบบขอให้มันมีกินอะ <laughs> แม่เขาก็จะปลูกค่ะ ทุกปีเขาจะมาทำแบบเนี้ย คือแบบเห็นถอนหญ้าแล้วแบบเหนื่อยแทนอะ แต่แม่ถอนภายในวันเดียว ครึ่งวันก็เสร็จแล้วปะอืมเขาถอนอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็คือแบบเขาก็จะปลูกตามสไตล์ของเขาค่ะ มันก็ไม่ได้มีบล็อกมีเบิร์กอะไร <laughs> เออบางคนก็ทำเป็นบล็อกใช่ไหมเออแต่แม่เขาก็ปลูกแบบเออล็อกนี้เขารู้นะว่า อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม น้าแน่อะ
นานน่ะ
อ๋อน้าแน่ หวานแล้วหนึ่งโยนไปเลยจ้ะ
เบลเลอร์เทอัน โอเค
<laughs> โอเค ทุกคนคะ คือตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ เกินครึ่งแล้ว เกินครึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวตอนนี้พักก่อนค่ะ เดี๋ยว เราก็จะทำให้เสร็จนะคะ <sighs> มาบ้านแม่มีอะไรทำเยอะเนาะ <laughs> เออ ทุกคนค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ อ่า จะเสร็จเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็แม่เขาก็จะปลูกผักแล้วนะคะ กับผักส่วนที่เหลือนะคะ ตอนนี้แม่เขากำลังจะ <laughs> รดน้ำ ต้นสตรอเบอรี่อยู่ค่ะ <laughs> แม่ปีนรั้วไปเลยจ้ะ โอเค ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เขาจะต้องไปทำกับข้าวค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ลมแรงมาก <laughs> ค่ะ ตอนนี้เอ็มก็จะมาช่วยแม่ปลูกต้น มะเขือเทศนะคะ นุชันเขาซื้อต้นกล้ามาให้ค่ะ เขาไม่ได้ซื้อเมล็ดมาให้แม่เนาะ แล้วก็ต้นพริกค่ะ อืม เดี๋ยวเอ็มต้องมาช่วยแม่ปลูก เพราะว่าเหลือแค่สองอันสุดท้ายละ ที่เขาจะปลูกเสร็จแล้ว โอเค ที่นุชันซื้อมาให้นะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศค่ะ เพราะแม่กว่าจะปลูกก็หูกว่าจะขึ้น อ่า โอเค อืม ทุกคนเหมือนฝนมันจะตกเลยค่ะ อารมณ์เหมือนเนี่ย ลมแรงมากอากาศเย็นด้วยนะ เหมือนฝนจะตกมืดมาแล้วเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นแบบว่า ตอนเช้ามีแดด พอสายๆสักบ่ายสามสี่โมงเย็นเงี้ย ฝนจะตกค่ะทุกคนค่ะ อากาศเย็น อืม ตอนนี้แม่เขาก็คงจะรีบปลูกค่ะ <laughs> เหมือนเราปลูกแบบไม่ค่อยถูกใจเขา <laughs> ให้เขาปลูกเอง อืม แต่เขาปลูกแบบ เขาทำแบบเป็นเนินขึ้นไว้นะ แต่ทำไมเขาไม่จกตรงกลางหรอ หรือว่าเขามีวิธีการปลูกที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนดูเด็เนี่ย เขาแบบเอาไว้ริมๆอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะ อืม ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ฝนก็กระหน่ำลงมาแล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าบ้านกันนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ไป ทุกคนคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่มีแดด มีลม แต่ไม่รู้ฝนจะตกมาเมื่อไหร่ <laughs> เออ วันนี้เอ็มจะพาทุกคนมาดูสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคน สตรอเบอรี่ที่เอ็มปลูกไว้กับนุชันเมื่อปีที่แล้วค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าสตรอเบอรี่มันเริ่มออกแล้วค่ะ ปีที่แล้วเราไม่ได้กิน ปีนี้ก็ไม่ได้กิน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับอิสตันบูลแล้วค่ะ เกเอ็มจะพาทุกคนมาดูนะคะ แล้วก็หญ้าเต็มเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่เราปลูกไว้นะคะ ที่มันขึ้นแบบดอก ที่มันมีดอกค่ะทุกคน ดูสิทุกคนหญ้าเต็มเลย นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่ มันก็เริ่มออกมาแล้วเนาะโหอันนี้ใหญ่อยู่นะ นี่ค่ะ มันก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะทุกคน ทุกคนค่ะ อันนี้คือต้นควินค่ะ ลูกควิน แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ต้นเล็กก็นิดเดียวเอง ขึ้นดอกเต็มเลย นี่ค่ะวันนี้อากาศของวันนี้ ครึ้มๆไม่มีแดดเลย แต่ลมแรงมาก อยากจะบอกว่าฝนตกทุกวันค่ะทุกคน แล้วหญ้าก็ขึ้นแบบเยอะด้วยอ่ะ เออ ฝนตกเวลาอย่างเงี้ย เนี่ยใกล้จะตกแล้วทุกวัน แล้วตกแบบ ตกแรง <laughs> แล้วคือทุกวันแม่ก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยค่ะ ฝนตกทุกวัน อืม วันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะ ที่เอมช่วยแม่ อ่า พรวนดิน แล้วแม่เขาก็ปลูกผักนะคะ แล้วผักมันก็ขึ้นตามที่แม่เขาต้องการ <laughs> ค่ะ อาจจะขึ้นช้าหน่อยในปีนี้นะคะ เพราะว่าอากาศเย็น ณ ตอนนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่ค่ะ ยังไม่มีคำว่าร้อน ร้อนนี่คืออาจจะเป็นแบบร้อนกลางวัน ตอนเย็นฝนตกเงี้ยค่ะทุกคน บางวันฝนก็ตกทั้งวันเลย อืม เนี่ยแหละค่ะทุกคน ที่บ้านแม่อากาศแบบสรวนเวอร์ <laughs> โอเค อ่า ถ้ายังไงเดี๋ยวเอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า น่าจะเป็น ที่อิสตันบูลเลยค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเอมจะกลับในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอมด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ